สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ดาพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ย่านเอกชัยกันค่ะ เพราะว่า Think's Update อี พี นี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูโครงการ MONO เอกชัยพระรามสองนะคะ โครงการนี้เขาจะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ และราคาเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ล้านบาทค่ะ ส่วนบรรยากาศของโครงการนี้แล้วก็แบบบ้านจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามดาไปอัปเดตกันเลยค่ะ สำหรับที่ตั้งโครงการ MONO เอกชัยพระรามสอง ตั้งอยู่ในซอยเอกชัย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ลึกเข้ามาจากถนนเอกชัยประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร โดยถนนเอกชัยนี้นับว่าเป็นถนนใหญ่ที่สามารถเชื่อมเข้าถนนพระรามสองได้ โดยผ่านพระรามสองซอย หนึ่งร้อย หรือถนนเลียบคลองบางน้ำจืดค่ะ และยังอยู่ไม่ไกลกับจุดเชื่อมต่อไปยังวงแหวนรอบนอกอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ใครที่ทำงานโซนแหล่งงานมหาชัย หรือว่าอิงกับตลาดมหาชัย อย่างพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถเดินทางได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนโซนอาหารการกินแล้วก็แหล่งชุมชนขนาดใหญ่ใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็นโซนบางบอนนะคะ ซึ่งบริเวณที่คึกคักเลยเนี่ยก็คือซอยบางบอนสาม แล้วก็บางบอนห้านั่นเองค่ะ นอกจากจะมีของกินแล้วเราก็ยังสามารถไปเชื่อมกับถนนเพชรเกษมได้เช่นเดียวกันค่ะ โครงการ MONO เอกชัยพระรามสอง ทาวน์โฮม สอง ชั้น โดยชนันธร เดเวล็อปเมนต์ กรุ๊ป มีจำนวนยูนิตอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ยูนิต บนที่ดินประมาณ สามสิบเจ็ด ไร่กว่าค่ะ รูปแบบทาวน์โฮมของที่นี่ค่ะ ออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์น โดยมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกชื่อว่าแบบ Move ค่ะ ที่ดินมาตรฐานอยู่ที่ ยี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตร กับราคาเริ่มต้น สองจุดเจ็ดห้า ล้านบาทค่ะและแบบที่สองนะคะก็คือแบบ Moment ค่ะ มีที่ดินมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร กับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดสอง ล้านบาทค่ะ เข้ามาภายในโครงการนะคะ ในส่วนของบรรยากาศโครงการค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าสังเกตด้านหลังได้อย่างซุ้มประตูหรือว่าในส่วนของ Clubhouse เองนะคะ เขาก็จะมีการดีไซน์ที่เน้นเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ แล้วก็มีการแทรกด้วยไม้เทียมค่ะทำให้บรรยากาศเนี่ยดูอบอุ่นมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายมือของดาค่ะ คุณผู้ชมลึกเข้าไปอีกหน่อยนะคะ ทางโครงการเขาทำเป็นสวนหย่อมของโครงการนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีขนาดประมาณหนึ่งไร่กว่าเลยค่ะ โดยไซต์นี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถพาน้องๆนะคะ หลานๆเนี่ยมาวิ่งเล่นออกกำลังกายกันได้ค่ะ หรือว่าใครนะคะที่มีน้องสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ ก็สามารถให้มาวิ่งเล่นได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนฝั่งขวามือของดานะคะ คุณผู้ชมจะเป็นพื้นที่ของ Clubhouse นั่นเองค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ เข้ามาในส่วนของ Clubhouse ที่นี่ค่ะ จะเป็นรูปแบบอาคาร สอง ชั้นนะคะ คุณผู้ชมสำหรับชั้นล่างค่ะ คุณผู้ชมด้านนอกเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำอย่างด้านข้างดาที่เห็นกันนะคะสระว่ายน้ำที่นี่เขาเป็นระบบเกลือมีขนาดอยู่ที่ สิบสองคูณยี่สิบเจ็ด เมตรเลยค่ะ แล้วก็มีการแยกโซนสระเด็กไว้ให้ด้วยด้านข้างนะคะ ส่วนด้านในของอาคารนะคะสำหรับชั้นล่างจะเป็นในส่วนของ co-working space นั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ทางโครงการเขาปรับเป็น sale gallery ก่อน แต่เมื่อโครงการขายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะจัดให้เป็น co-working space ให้ลูกบ้านสามารถมานั่งเล่นแล้วก็ชมวิวสระกันได้ค่ะ ส่วนชั้นบนของอาคาร Clubhouse นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องฟิตเนสค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็จะมีขนาดอยู่ที่ เก้าสิบ ตารางเมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการแยกโซน cardio แล้วก็โซน private class ไว้ให้ด้วยค่ะ เผื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะเล่นพิลาทิสหรือว่าเล่นโยคะก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับค่าส่วนกลางของโครงการนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าค่าส่วนกลางจะไม่ได้รวมถึงค่าใช้บริการส่วนของ Clubhouse นะคะ ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันอย่างสระว่ายน้ำ Co-working Space แล้วก็ Fitness ค่ะ ทั้ง สาม อย่างนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ สำหรับแบบบ้านของโครงการนี้นะคะ เขาจะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบด้วยกันค่ะ แต่ว่าทั้ง สอง แบบเลยค่ะ คุณผู้ชมเขาจะมีห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าใครมีสมาชิกในบ้านเยอะหน่อยนะคะ ก็สามารถจัดห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างเนี่ยเป็นห้องนอนได้ค่ะ หรือว่าจะจัดห้องนี้นะคะ เป็นห้องทำงาน ห้อง home theater ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เข้ามาที่แบบบ้านแรกนะคะ ชื่อว่าแบบ Move ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็จะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นที่มีหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เมตรค่ะ แล้วก็มีความลึกจากหน้าบ้านจนถึงลานซักล้างนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เมตรนั่นเองค่ะ ส่วนขนาดพื้นที่ใช้สอยนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตร แล้วก็ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ ตารางวาค่ะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ล้านบาทนะคะ เป็นราคาเริ่มต้นค่ะ ส่วนบรรยากาศภายในนะคะ เริ่มต้นกันที่ส่วนของพื้นที่นั่งเล่นกันก่อนค่ะ จะสังเกตว่าพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยค่ะคุณผู้ชม ด้วยความที่ว่าหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เมตร ก็เลยทำให้ในส่วนนี้มันเดินได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีระยะทีวีค่อนข้างกว้างค่ะ และถัดมาที่ซ้ายมือของดานะคะ จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องน้ำชั้นล่างนี้นะคะ ก็จะมีให้พื้นที่อาบน้ำมาให้ด้วยค่ะถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของห้องอเนกประสงค์อย่างที่ดาบอกไปค่ะว่าทุกแบบบ้านเขาจะมีทำห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างไว้ให้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ห้องอเนกประสงค์เนี่ยอาจจะไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาก็เลยมีการทำกระจกเข้ามุมแบบนี้ไว้ให้ ก็จะทำให้บรรยากาศภายในห้องเนี่ยดูโปร่งโล่งมากขึ้นค่ะ เข้ามาดูในส่วนของห้องอเนกประสงค์กันบ้างค่ะคุณผู้ชมสำหรับแบบบ้านนี้นะคะดาคิดว่าจัดเป็นห้อง home theater เหมือนบ้านตัวอย่าง หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานเนี่ยก็ใช้กำลังดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเป็นห้องนอนนะคะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่อาจจะมาเยี่ยมบ้าง หรือว่าเพื่อนมาเที่ยวบ้างนะคะดาแนะนำให้เลือกโซฟาที่เราสามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ อันนี้ก็จะเหมาะสมกับพื้นที่ค่ะถัดมาในโซนหลังบ้านนะคะ เป็นพื้นที่ของส่วนรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ เราสามารถจัดโต๊ะเก้าอี้สำหรับ สี่ถึงหก ที่นั่งได้เลยค่ะ และด้านหลังบ้านนะคะ ทางโครงการค่ะ เขาจะทำให้เป็นส่วนของลานซักล้างนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าในบ้านตัวอย่างค่ะ เขาก็จะมีการจัดพื้นที่ให้ดูเป็นไอเดียว่าเราสามารถจัดเป็นพื้นที่อเนกประสงค์แบบนี้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องครัวด้านหลังได้ค่ะ เพียงแต่ว่าบ้านมาตรฐานค่ะ คุณผู้ชม ทางโครงการเขาจะเตรียมไว้เฉพาะในส่วนของพื้นที่เป็นคอนกรีตขัดเรียบค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ คุณผู้ชมสำหรับชั้นสองนี้พื้นค่ะ เขาจะให้เป็นพื้นแกรนิโตนะคะ ซึ่งข้อดีของพื้นแกรนิโตเนี่ยก็คือในเรื่องของความคงทน แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายกว่าลามิเนตทั่วไปนะคะ ส่วนผังของชั้นสองเนี่ยนะคะ จะแบ่งเป็นสามห้องนอนด้วยกันค่ะ อย่างด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านหลังบ้านค่ะ จะแบ่งเป็นสองห้องนอนเล็กค่ะ ซึ่งทั้งสองห้องเนี่ยจะไซส์ใกล้เคียงกันนะคะ สามารถวางเตียงสามฟุตครึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายมือของดานะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ที่สามารถใช้ร่วมกันทั้งสามห้องนอนได้นะคะ ห้องน้ำนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเขาออกแบบให้มีประตูทางเข้าสองทางนะคะ เมื่อกี้ดาจะเข้ามาจากทางโถงทางเดินนะคะ และอีกประตูนึงค่ะ เราสามารถเข้ามาจากห้องนอนใหญ่ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับภายในห้องน้ำนี้นะคะ ก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาที่ห้องนอนใหญ่กันต่อนะคะสำหรับพื้นที่แรกนะคะ ของห้องนอนใหญ่จะเป็นพื้นที่เตียงนอนค่ะ บริเวณนี้สามารถวางเตียงไซส์หกฟุตได้สบายๆเลยค่ะ และอีกจุดเด่นหนึ่งนะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่เนี่ยก็คือกระจกที่เขาให้มาชุดหน้าต่างที่ได้นะคะ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะคะ ซึ่งข้อดีก็คือการรับแสงธรรมชาติเข้ามาภายในห้องได้ดี ก็ทำให้บรรยากาศภายในห้องเนี่ยดูโปร่งโล่งมากขึ้นด้วยค่ะ ถัดมาบริเวณปลายเตียงค่ะ คุณผู้ชมก็จะมีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่ทางโครงการเขาออกแบบไว้ให้ตั้งใจว่าให้ทำเป็น walk-in closet นะคะ ซึ่งภายในเนี่ยเราก็สามารถ built in ตู้เสื้อผ้าได้ แล้วก็มีมุมสำหรับที่เราจะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาที่แบบบ้านที่สองนะคะ ก็คือแบบบ้านโมเมนต์ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ตารางวานั่นเองนะคะ ส่วนราคาค่ะจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม แบบบ้านนี้นะคะจะมี layout ที่ใกล้เคียงกันกับแบบบ้าน Move เลยค่ะโดยแบบบ้านนี้นะคะจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าจุดหก เมตรค่ะ แล้วก็มีความลึกค่ะจากหน้าบ้านไปจนถึงหลังบ้านอยู่ที่ประมาณ สิบหก เมตรนั่นเองนะคะ ก็จะมีความลึกมากกว่าแบบบ้าน Move แบบบ้านที่แล้วที่ดาพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะ ด้วยความที่มีความลึกที่มากกว่า แล้วก็พื้นที่ใช้สอยมากกว่าค่ะคุณผู้ชม เราก็เลยสามารถจัดฟังก์ชัน ได้เยอะมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมมันจะมีพื้นที่เหลือที่เราสามารถกั้นเป็น pantry เพื่อเพิ่มความเป็นสัดส่วนได้นะคะ และอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือในส่วนของห้องอเนกประสงค์ค่ะ แบบบ้านนี้เราสามารถจัดเป็นห้องนอนได้อย่างเต็มที่เลย อย่างบ้านตัวอย่างที่เขาทำมาให้ดูนะคะ ก็คือสามารถวางเตียงเป็น สามจุดห้า ฟุตได้ แล้วก็ส่วนของปลายเตียงเนี่ยสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าได้เลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะสำหรับชั้นสองเนี่ยก็จะมี สาม ห้องนอนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันตรงกลางค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างออกไปค่ะจากแบบบ้านที่แล้วนะคะ ก็คือในส่วนของห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สาม ที่อยู่ด้านหลังดา จะได้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากขึ้นค่ะ สามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้สบายๆเลย และอีกจุดหนึ่งค่ะ ก็คือในส่วนของโถงทางเดินนี่แหละค่ะ ที่จะมีพื้นที่ชั้นลอยไว้ให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในจุดนี้นะคะ เราก็สามารถจัดเป็นพื้นที่อเนกประสงค์อีกจุดหนึ่งได้ หรือว่าจะทำเป็นหิ้งพระก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับโครงการ MONO เอกชัยพระรามสองนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ล้านบาทค่ะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาดูบ้านตัวอย่าง แล้วก็บรรยากาศโครงการจริงกันได้เลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมคนไหนไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารในวงการอสังหานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ และกลับมาพบกับ Think's Update ใน อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ดาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ